สวัสดีค่ะ Eve imfly Studio นะคะ วันนี้ค่ะ Eve จะมาแนะนำอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่า Aerial silk นะคะ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้ อีฟแนะนำอุปกรณ์ที่คลาสสิกที่สุดก็คือ Aerial Hammock นะคะ กับ สาม ท่าในการเริ่มต้น วันนี้เราจะ step up ไปอีกนิดนึงนะคะ อีฟจะบอกนักเรียนทุกคนว่าจริงๆแล้วมันเป็นอุปกรณ์ที่ใครๆก็เรียนได้ แต่นักเรียนจะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ใช่ เพราะมันใช้ความแข็งแรงของแกนกลางลำตัวอย่างมหาศาล Aerial Hammock กับ สาม ท่าก่อนหน้าที่ว่าใช้การรู้จักร่างกายดีแค่ไหนแล้ว มาเจอ silk นะคะ ต้องดีไปมากกว่านั้นอีกค่ะ เนื่องจากอะไร เพราะเห็นไหมคะ ผ้ามันยาวจากเพดานลงมาเลย แล้วผ้านี้ก็นุ่มนิ่มมาก แถมไม่มีที่รองก้นให้เรานั่งพักอีก เพราะฉะนั้นสตินะคะต้องมาอันดับหนึ่ง สอง ความพร้อมของร่างกายหรือความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะหน้าท้องเนี่ยมาเป็นอันดับสอง และเราจะต้องอยู่บนกลางอากาศยังไงให้ปลอดภัย เพราะฉะนั้นแล้วความแข็งแรงมาเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ข้อดีของมันนะคะ คือบางทีเราใช้อุปกรณ์อะไรหลายๆอย่างเนี่ยเราจะใช้สะบักเยอะ ใช้หน้าท้องเยอะ แล้วเราไม่ค่อยได้ยืดเข่าใช่ไหมคะ กีฬาประเภทนี้เวลาเราจับเราต้องจับสูง มันก็จะเหมือนเป็นการยืดกล้ามเนื้อให้เราในระดับหนึ่งนะคะ อีกอย่างมันจะทำให้เราบิ้วความแข็งแรงได้อย่างแบบโอ้โห เรียกว่าแบบก้าวกระโดด เวลาอีฟเคยนะคะ ตอนไป train ที่อเมริกานะ เคยไปเจอนักเรียนฝรั่งอยู่ เป็นผู้ชายแบบตัวใหญ่แบบล่ำบึกมากเนาะ he ก็เดินมาแบบว่ามั่นใจมาก โอเค I will climb this this silk แบบ million times คือ he มาแบบมั่นใจมาก ขึ้นไปรอบเดียวเท่านั้นละค่ะ เดินลงมาพร้อมกับคำพูดที่ว่าบอกว่า this is the most tiring exercise I have done นะคะ แปลว่าไม่เคยมีกีฬาประเภทไหนที่แบบทำให้เขาเหนื่อยได้ขนาดนี้มาก่อน คือคิดดูมันเป็นแรงโน้มถ่วงใช่ไหม การที่เราปีนขึ้นไปแค่ขึ้นบันได นึกภาพขึ้นบันได ปีนเขา หรือเวลาเราเดินบนลู่วิ่งที่มีลักษณะชัน เราก็เหนื่อยมากแล้วจากการที่เดินลักษณะปกติ แต่อันเนี้ยคือเป็นแนวตั้ง เพราะฉะนั้นความเหนื่อยเนี่ยคูณเข้าไปเลยค่ะ คูณสิบ คูณร้อย แถมเราใช้แค่ร่างกายตัวเองอยู่บนนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนึกภาพไม่ออกเลยว่ามันง่ายยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วความความยากนี้ก็ไม่ได้ยากไปซะทีเดียว อีฟมาแนะนำค่ะ สาม ท่ากับ Aerial silk ที่เรียกได้ว่ามาครั้งแรกทำได้แน่นอน แต่จะเป็นท่าอะไรนั้น มาเราไปลุยไปพร้อมกันค่ะ ท่าแรกนะคะ เราจะต้องเจอในการมาเรียนแรกๆ และเป็นท่าที่ทุกคนติดใจมาก แต่ละคนมันปีนขึ้นไปบนผ้านี้ได้ยังไง ชื่อท่านะคะเรียกว่า standard climb ค่ะ อีฟทำให้ดูก่อนนะว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะคะ โอเค ทันคะ นึกภาพตามว่าการจะทำอันนี้ได้ จะต้องใช้กล้ามเนื้อส่วนไหนบ้างดี โอเค ประมาณนี้นะคะ เวลาลง ลงแบบมีสติเหมือนกันนะคะ ลงช้าๆ อันนี้ทำให้ดูก่อน โอเค แค่นี้เองค่ะ วิธีการนะคะ เริ่มจากจับผ้าให้ตึงสุดแขนนะคะ แล้วสำคัญเราจะไม่ยกเวลาเราลอยตัวอยู่กลางอากาศนะคะ เราจะไม่ให้หัวไหล่เราติดหูเด็ดขาดนะ เราจะกดม้วนหัวไหล่ไปด้านหลัง แล้วกดลงเพื่อเราจะใช้ความแข็งแรงของสะบัก เก็บหน้าท้องเข้าไปใช้หน้าท้องนะคะ เพื่อให้ตัวเราเบาเวลาเราอยู่กลางอากาศ เราจะไม่ต้องแบกรับน้ำหนักตัวเราเองทั้งหมดนะคะ โอเค เมื่อมืออยู่สูงแล้วค่ะ ใช้ขาขวานะคะ ยกขึ้นสูงงอเข่าติดอกเนาะ พันขานะคะ หรือเรียกว่าโครเชต์นะ ขาขวาอยู่ด้านนอก เข่าอยู่ด้านนอก เอาปลายเท้าพาดมาฝั่งตรงข้ามด้านใน แล้วโครเชต์เข้าไป เห็นไหมจะมีผ้าอยู่ด้านหน้าของขา ให้เฟล็กขาไว้นะคะ โอเคไหม สองมือจับสูง พร้อมยังเก็บหน้าท้อง กดไหล่ ที่นี้นะคะ ขาอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้น ให้เขย่งขาซ้ายแล้วงอขาซ้ายลงไป ยืดอกไว้ แค่นี้ค่ะ ขาซ้ายจะลอยได้ พอขาซ้ายลอยได้เอามาเหยียบบนขาขวา ดูนะ เรายืดสองขาไปด้านหน้า โอเคนะคะ แล้วเราค่อยๆยกสะโพก เอาสะดือมาติดเชือก มือจับสูง แค่นี้เองค่ะ อันนี้คือขั้นตอนเริ่มต้นเนาะ ถ้าใครอยากจะขึ้นอีกรอบหนึ่งลองดูนะคะ ทุกอย่างเหมือนเดิม แขนตึง ปล่อยขาซ้ายนิดเดียว ลอยขาขวาขึ้นมา ซ้ายเหยียบถีบไปข้างหน้า แล้วเวฟตัวขึ้น เสร็จแล้วค่ะ เวลาลงนะคะ สะดือติดผ้าตลอด มือขวาจับหน้าอก พอยขาลงมาช้าๆ เปิดมือซ้าย ถ้าใครไม่ปล่อยมือก็ยังไม่ต้องปล่อยนะ จนแขนขวาตึง ลงมาเรื่อยๆ ถึงพื้นแล้วค่ะ เท่ากับเมื่อกี้จริงๆ เราลอยขึ้นไปประมาณ แค่นี้เอง เพราะฉะนั้นแล้ว แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะคะ โอเค สำคัญ อีฟจะเน้นให้ฟังนิดหนึ่งคือ ตอนใช้ขาค่ะ สิ่งที่ยากเนี่ยคือเราจะยกขาอย่างเงี้ยได้ไม่ค่อยสูงนักเรียนใหม่ๆจะยกได้ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราปีนขึ้นไปจะปีนได้ทีละน้อยทีละน้อย เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรนะคะ การเริ่มต้นเป็นแบบนี้เสมอโอเคในส่วนถัดมาที่มีปัญหาเลยคือการเหยียบผ้าค่ะพอนักเรียนนะทำให้ดูเวลานักเรียนเหยียบใช่ไหมคะ นักเรียนจะเหยียบไม่อยู่ค่ะ จะไหลลงไปข้างล่าง จะไหลลงไปอย่างนี้ เพราะฉะนั้นอีฟทำให้ดูนะ อยู่กับพื้นก่อนเลยนะคะ พันขาจากนอกเข้าในนะวางลงไปที่พื้นนะคะ กระดกปลายนิ้วเท้าเนาะ เหยียบขาซ้ายลงไปที่ขาขวาแบบเหยียบลงไปเลยนะคะ เหยียบลงไปเลย ถ้าไม่มีผ้าอ่ะให้เห็นชัดๆ เหยียบลงไป เหมือนเรายืนอยู่บนขาขวาข้างเดียว ให้มันเป็น feel นี้ในตอนที่อยู่กลางอากาศด้วยนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นลองดูพร้อมกันอีกหนึ่งที่ ขาขวาโครเช่ flex ขาขวาไว้เราตั้งให้ตรงอย่าแบะไปด้านข้างนะ เดี๋ยวมันไม่มีแรงนะคะ สองมือจับสูง งอขาซ้ายช้าๆ ยืดอกไว้ ซ้ายเหยียบ ถีบไปข้างหน้า แล้วค่อยๆ ค่อยๆ ค่ะ สำหรับนักเรียนใหม่พอขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้วอีฟจะให้ยืนเงี้ยแค่สิบวิเอง ลองปล่อยมือดูปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ กลับเสร็จแล้วค่ะ มือขวาจับ ได้แค่นี้ในครั้งแรกก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วนะคะท่านี้อีฟจะบอกนักเรียนเลยว่ามาเข้าคลาส สามถึงห้า ครั้งจะเริ่มปีนได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราปีนไม่ได้ในคลาสแรกเป็นเรื่องปกติมากๆ เพราะฉะนั้นไม่ต้อง panic ไป แต่ว่าจริงๆเป็นท่าที่มันไม่ยากนะคะ ท่าที่สองนะคะ จะมีชื่อท่าว่า one foot lock into hip key นะคะ เป็นท่าที่ง่ายๆ คลาสสิก และมีลักษณะเหมือนเราขึ้นไปยืนบนบันได จากเดิมที่มันไม่มีขั้นหรืออะไรให้เรายันให้เราเหยียบเลย เราจะสร้างขั้นบันไดขึ้นมาเองนะคะ โอเค ไปไปพร้อมกันได้เลยนะ มือขวาจับสูงค่ะ มือซ้ายจับอยู่ที่ประมาณหน้าอก ขาขวาโครเชต์ผ้าเหมือนเดิม พยายามยกขาขวาให้สูงนะคะพันเป็น standard ค่ะ แบบเมื่อกี้นี้เหมือนท่าแรกนะคะ flex ขาเอาไว้นะคะ มือซ้ายค่ะที่ว่างอยู่จับผ้าที่อยู่เหนือเข่า ยกขึ้นมาหาหัวไหล่ซ้ายนะคะ พันไปทางนิ้วก้อย วางไว้แล้วผลักผ้าเข้ามาใต้ส้นเท้า แล้วเหยียบลงไปค่ะ นี่ เราก็จะมีขั้นบันไดของตัวเองแล้วเห็นไหม โอเค เทคนิคสำคัญเลยคืออย่าบิดเท้าไปด้านข้าง ให้เข่าติดกับผ้าเสมอ ขามันจะได้เหยียบลงตรงๆนะคะ สองมือจับสูงค่ะ เราจะขึ้นไปยืนก่อนเหยียบ ขึ้นไปยืนได้แล้วเห็นไหม ขาซ้ายไม่รู้จะไปไหน แปะเข้ามาค่ะ แตะเข้ามานะคะ ที่เข่าด้านขวา โอเค ทีนี้อีฟจะค่อยๆเอียงตัวค่ะ หนีบเอาหน้าอกไปหาเข่า ใช้มือขวาจับเข่า เพื่อให้มันล็อกกันไว้นะคะ แล้วสไลด์มือซ้ายลงมาเรื่อยๆ เก่งขาสู้นะ ใครไหวปล่อยมือ ไม่ไหวจับไว้นะคะ อยู่แค่นี้เอง โอเค หายใจ แอนกลับมือซ้ายจับสูง ยกตัวขึ้นมา ขวาจับสูง ด้วยความที่เรายังอยู่เตี้ยอยู่นะคะ ใช้ขาซ้ายวางที่พื้น เฟล็กขาขวาขึ้นมา ปลดผ้าออกแล้วค่ะ ง่ายมากเลยท่านี้ อาจจะรู้สึกเจ็บนะคะ ที่ต้นขานิดนึง เพราะว่าผ้าเราจะไปวางตรงนั้นพอดี แล้วนักเรียนใหม่ส่วนใหญ่จะยังเกร็งได้ไม่ดีนะคะ เพราะว่าอาจจะรู้สึกกลัว รู้สึกแพนิคในช่วงแรกๆ เพราะฉะนั้นอาจจะมีการเจ็บหรือช้ำเล็กน้อย ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะคะ โอเค ในส่วนของท่าที่สามนะคะ จะมีชื่อท่าว่า double foot lock into split นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมี split ที่อยู่ที่พื้นอย่างสวยงามจะได้เปรียบในท่านี้เนาะ โอเค เรามาเริ่มพร้อมกันค่ะ เราจะทำ one foot lock จากผ้าข้างขวา ตอนนี้ผ้าเราจะแยกกันนะคะ เป็นผ้าชิ้นซ้ายชิ้นขวานะ เราจะทำ one foot lock กับผ้าข้างขวาก่อน ได้ทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ one foot lock มือขวาจับสูง ขาขวายกสูงนะคะ โครเชต์ผ้ามาด้านหน้า ใช้มือดึงผ้านะคะ ไปทางนิ้วก้อย ลงไปทางใต้ฝ่าเท้ามาทางนิ้วโป้ง โอเค เสร็จปุ๊บนะคะ สองมือจับสูง ยืนขึ้นบนผ้าข้างขวานะคะ มือขวาสูง มือซ้ายจับสูงค่ะ ผ้าของใครของมันนะคะ ขาซ้ายพันผ้าจากข้างหลังอ้อมมาด้านหน้า ยืดขาซ้ายตึงนะคะ ทีนี้นะคะ อีฟจะเอามือขวามาด้านหน้าค่ะ โอเค รักแร้อีฟจะล็อกอยู่ ใช้มือขวาจับผ้าที่อยู่ที่เข่าซ้าย ดึงขึ้นมาที่หน้าอก ไปทางนิ้วก้อย ยกขา เหยียบ ที่ถูกต้องมันจะต้องเท่ากันนะคะ โอเค ถ้าเราจะ split ส่วนใหญ่จะถนัดด้านขวา เอามือซ้ายมาจับข้างขวานะคะ บริเวณสายตานะ แล้วค่อยๆยืดค่ะ ถ้าใครไม่มั่นใจใน split ตัวเอง งอขาขวาก่อน โอเคไหม แล้วยืดขาซ้ายไป โอเค ตึงตรงต้นขานะคะ ใครมั่นใจแล้วค่อยๆนะคะ เหยียดขาขวาไปช้าๆ โอเค แค่นี้เองค่ะ เก็บพุงเยอะๆ โอเค เสร็จปุ๊บ เวลากลับนะคะ มือซ้ายไปจับผ้าข้างซ้าย บิดตัวมาตรงกลาง เก็บขาเข้าหากัน เฟกขา ลงทีละข้าง แล้วยืน แค่นี้เองค่ะ ดูง่ายใช่ไหม <laughs> สามท่านี้นะคะบอกเลยว่าจะเป็นท่าที่อีฟและครูๆทุกคนที่นี่นะคะ เอามาใช้สอนในคลาสแรกๆที่นักเรียนเริ่มเรียน Aerial Silk ค่ะ ดูจากภาพแล้วไม่ยากเกินกว่าที่จะทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากลอง หรือว่าถ้าใครเรียน hammock แบบโอเคละเก่งละอยากมาเริ่ม silk บ้าง ต้องมาลองนะคะ โอเค ทีนี้จะเอาสามท่ามารวมกัน เพื่อให้นักเรียนดูว่า อ๋อ ถ้าเราทำได้แล้วเราแม่นเนี่ย มันจะดูหน้าตาออกมาเป็นยังไง โอเคนะ เอาละค่ะ จบกันไปแล้วกับคลาสวันนี้ใน สาม ท่าที่อีฟเอามาให้นะคะ เป็นยังไงกันบ้าง อีฟเชื่อว่ามีแขนสั่น มีขาสั่น แล้วก็มีแบบ โอ้โห เพลียๆ เมื่อยๆ ตรงนี้แน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ วันนี้เราจบกันที่คลาส Aerial Silk Basic เพียงเท่านี้ก่อน หวังว่าครั้งหน้าอย่าลืมติดตามในคลิปถัดๆไป มันจะต้องมาในอุปกรณ์อื่นๆอีกแน่นอนนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกด like กด share และกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ